สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวด่วนวงการฟุตบอลไทย มาดามแป้งเตรียมประกาศลาออกจากประธานสโมสรการท่าเรือ FC มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำได้แถลงการณ์เตรียมลาออกจากประธานสโมสรการท่าเรือ FC ในนัดสุดท้ายของเลกแรกวันที่ 25 ธันวา เพื่อจะได้ลงชิงตำแหน่งประมุขบอลไทยอย่างเต็มตัว โดยนัดสุดท้ายของเลกแรก การท่าเรือ FC จะออกไปเยือนราชบุรี FC โดยวันนี้ทางมาดามแป้งได้เปิดโฉม 18 ทีมงาน ลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ โดยทางมาดามแป้งได้เปิดตัวสภากรรมการ ลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ พร้อมสโลแกน บอลไทยรวมใจพัฒนาไปด้วยกัน โดยวันนี้ทางมาดามแป้งได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสภากรรมการทั้ง 18 ราย ต่อหน้าสื่อมวลชนอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีบิ๊กเน เนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาเป็นที่ปรึกษาภายใต้สโลแกน บอลไทยรวมใจพัฒนาไปด้วยกัน โดยทีมงานสภากรรมการของมาดามแป้ง อุปนายกสมาคมฟุตบอล 5 รายประกอบไปด้วย คุณปวิน ภิรมย์ภักดี ประธานสโมสรของบีจี ปทุมยูไนเต็ด 2 คุณอานพ สิงห์โตทอง ประธานที่ปรึกษาของทีมชลบุรี FC 3 คุณอดิศักดิ์ เบญจสิริวัล 4 โค้ชหรั่ง ชาญวิทย์ ผลศรีวิน และ 5 คุณวิรักษ์ โหลทอง และสภากรรมการ 13 รายนำโดยเดอะตุ๊ก ปิยพงษ์ ผิวอ่อน และบิ๊กฮั่น มิติ ปิยะไพรัช ประธานสโมสรของเชียงรายยูไนเต็ด สำหรับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเตรียมเดินทางไปยื่นใบสมัคร ลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ ในวันที่ 6 ธันวา สำหรับการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ จะมีขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ปีหน้า โดยทางมาดามแป้งถือว่าเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ โดยมี 8 สโมสรใหญ่ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ชลบุรี FC เมืองทอง เชียงรายยูไนเต็ด บีจี ปทุม ราชบุรี FC แบงค็อกยูไนเต็ด รวมถึงการท่าเรือ FC โดยทีมใหญ่ๆต่างหนุนหลังมาดามแป้งขึ้นเป็นนายกสมาคมฟุตบอลครั้งนี้ โดยมีมาดามป้อ พอลิน งามพริ้ง เป็นคู่แข่งคนสำคัญ และบิ๊กอ๊อด พลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบัน ซึ่งอยู่ระหว่างการตัดสินใจ ว่าจะลงชิงตำแหน่งประมุขบอลไทยสมัยที่ 3 หรือไม่ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ